นักแข่งทุกคนแบบอย่าเพิ่งท้อครับ
อ้าวแล้วทำไมคุณท้ออ่ะ
ไม่ใช่เราแพ้แล้ว
สวัสดีครับ
อ่ะนะครับ แหมสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
2 ท่านด้าน
ครับผม
ครับ
ล่างด้วยนะครับผมนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
แหม
สวัสดีครับ
ครับ
นะครับก็ต้องบอกเลยว่ารายการของเราเนี่ยครับมี
อันนี้เสียงชัดไหม
พี่ดูการแข่งมาเนี่ยฟอร์ม2ทีมเนี่ยพี่มีความเห็นว่ายังไงบ้างครับทั้ง Full Sense และทั้ง X10 นะครับ
ไอเทนนะครับ
ครับ
X10 นะครับ ชอบมีแท็กติกใหม่ๆอะไรแบบเซอร์ไพรส์ทีมตรงข้ามเสมอ เพราะว่าเขามีการซ้อมด้วยแบบว่าอันนี้ผมไปคุยกับโค้ชมานะเขาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือ ไม่เคยเห็นการซ้อมที่หนักขนาดเนี้ยมาก่อน ในโซนบ้านเรานะครับในโซนบ้านเรา
ครับ
แบกอิฐแบกทรายใช่ไหมซ้อมแบบนั้น
ใช่โห หามรุ่งหามค่ำเลย
<laughs> นะฮะถ้าเป็นพี่เอ๋ยเองเนี่ยถ้าพี่เอ๋ยแข่งอยู่ในทีม Full Sense เนี่ยพี่เอ๋ยอยากจะเจอทีมอะไรระหว่าง2ทีมนี้ Brain Esport กับ Boom Esport
คิดว่าอยากเจอบูมครับผม
เพราะ
ว่าไงพี่ผมอยู่เนี่ย
เพราะว่า
นี่
เพราะว่าดีมาก
<laughs> นี่บูมบูรพาคนละบูมกัน
เออว่ะ เออว่ะนะฮะตอนนี้
ไม่ใช่เหรอ
แหมไป lower bracket กันไปเลย
แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวจะเจอบูมบุรพาผม
แน่นอนตอนนี้
ใจเย็นๆนะครับ
ครับ นำทีมโดยไวเปอร์ครับ
Z11 นะ Z11
ทำทีมมาละยังไงก็โดน
ครับผม เมื่อกี้ตอน
เอาวันก่อน
นะครับผม
คุยกันนี่บอกว่าผมกับบูมอยู่เบื้องหลังเนี่ยผมนี่ยืนขึ้นเลยนะ
โอ้โหเป็นไงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ใจเย็นพี่ใจเย็น
Z11
จะไฟกันเองแล้วนะสองคนนี้นะฮะเซเลบทั้งสองคนนะ
มาใหม่มาใหม่มาใหม่ Z11 มาใหม่ แต่ยังไม่รู้ดิ
อ่ะ
นะฮะ
โห
ครับ
แสดงว่ายังไม่รู้
นะยังไม่รู้ดิ
ตอนนี้กำลังฟอร์มทีมกันอยู่
ยังไม่รู้
ใช่
ว่าฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
บอกในฐานะอะไรก็ได้
ฝาก
ฝากอะไรก็ได้ครับฝากช่องแล้วก็แบบว่าขอ
ฝากข้อคิดฝากช่องขายของทำอะไรก็ได้ตอนนี้นะฮะผมให้
<laughs> อะไรก็ได้ครับผม
อ๋อ
คุณฝากแล้ว ครับ
งั้นก็ผมฝากคนที่ชอบดูเกม FPS นะครับพอดีผมเห็นแบบว่าวงการแบบ
อืม
FPS เนี่ยคนมันน้อยคน มาดูน้อยพอมาดูน้อยเนี่ยมันก็วงการจะไม่โตใช่ไหมผมอยากให้ฝากให้ชวนเพื่อนๆอะไรเงี้ยมาดู FPS กันเยอะครับลองเปิด มุมมองดูว่าเกมมันสนุกนะครับอะไรเงี้ยอยากลองให้มาดูเยอะๆแล้วก็
อืม
support player ผู้เล่นเยอะๆครับ support player ผู้เล่นที่อยู่ในวงการเยอะๆทุกช่อง
ครับผม
ครับก็อย่างที่พี่เอ๋ยบอกอยากให้ community มันโตขึ้นแล้วก็ผมฝากถึงอันนี้แล้วกันนักแข่งทุกคนแบบอย่าเพิ่งท้อครับทำทีมต่อไปเรื่อยๆผมอยากให้การแข่งขันในไทยมัน เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับแบบ
อ้าวแล้วทำไมคุณท้ออ่ะ
ไม่ใช่เราแพ้แล้ว ผมไม่ท้อครับ ผมทำทีม <laughs> โอ้โหพี่ อยากให้ทุกคนทำทีมเข้ามาแข่งกันเรื่อยๆครับทีมมันจะได้แบบว่าแบบคนเก่งเยอะๆมันก็จะช่วยพัฒนากันเองในประเทศอ่ะเอาแค่ในประเทศเราเก่งแล้วเราก็จะแบบออกไปนอกประเทศเราก็ฝีมือ
นะ อืม
ชั้นเชิงเราได้สู้ประเทศอื่นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
ก็
สุดท้ายนี้หรือเปล่าพี่ Z11 ของเรา
อ่า
ใช่แล้ว
เป็นไงนี่ก็เป็นที่อีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองนะครับผม
จัดไปงาม
ผมรอ
ๆ
ก็เตือน X10 กับ
ฟังอยู่เลย
Full Sense ไว้ครับระวังจะโดนชิงบัลลังก์นะ
ดูชื่อก็รู้แล้วแค่ชื่อก็กินขาดแล้ว
ผมถามเพิ่มเลยคำถามพิเศษทำไมต้องถึงต้องเป็น Z11 อ่ะอันนี้เหมือนกับการเปิดตัวของทีมพวกคุณเลยนะ2คนเลยนะครับทำไมต้องเป็น Z11 เพราะอะไรครับ ตั้งไม้คล้ายกับ X10 eSport หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เพราะว่า
เดี๋ยวผมขอถามพี่เอ้ยก่อนดีกว่าว่ามัน Z11 ตั้งแต่เมื่อไหร่วะพี่เมื่อวานเราคุย
เออ
พี่ก็ไม่รู้ไง
กันแล้วเหรอ
อ้างไปก่อนเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอีกที
โอ้โหโอเคโอเคพี่
ตั้งไปก่อนใช่ไหมครับพี่เอ๋ยครับเว็บไบเดมอน
ใช่
โอเคครับผมนะฮะ
แต่ว่าเราถ้าเราบอกเราจะโดนทัวร์ลงเปล่าวะ
คุณหนักใจอะไรไหมกับที่พี่เอ๋ยบอกว่าแล้วทำไมคุณถึงท้อครับเมื่อวานนี้จนตัดไปทำเป็นคลิปเลยนะแบบกดแชร์กันแบบกระหน่ำ
ครับ
summer sale มากนะ
ESL ตัดคลิปมาเลยครับ
เดี๋ยวอันนั้นผมแซวเล่นไงเดี๋ยวมันไม่ฮา
เออ
เราเล่นก่อน
ว่า
แหมเป็นไงบ้างครับช่วงนี้โควิดไม่ได้ออกไปไหนเลยเนาะทั้งสองคน
โอ้โหไม่ได้ไปไหนเลยครับ
แต่ตอนที่ไม่มีโควิดกลางคืนพี่เอ๋ยหายบ่อยนะพี่
นะฮะ
เฮ้ยพี่ทำงาน
อ้าว
แล้วโดนฟ้อง
ทุกวัน รักครอบครัว
อ๋อ
เฮ้ย
แล้ว
วันนี้เข้าก่อนเลยเหรอ
แหมมาใส่ก่อนเลยนะตรงนี้นะครับผมอ่ะ
เปิดก่อนเลย
โอเคนะฮะตอนนี้อ่ะคำถามต่อไปครับประสบการณ์ของพี่เอ๋ยกับพี่บูมเนี่ยคืออยากจะให้แบบเล่าย้อนความหลังเอาแบบเล็กน้อยเท่านั้นเองว่ากว่าที่เราจะมาเป็น pro player ได้เนี่ยมันคำถามมันจะคล้ายกับคำถามที่2นะแต่ว่าประสบการณ์หรือว่าอะไรที่เราแบบ เคยผิดพลาดมากที่สุดเคยเจ็บช้ำมากที่สุดและอันไหนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดอยากจะให้เอามา sharing กับน้องๆครับในช่องทุกช่องทางตรงนี้ เริ่มต้นด้วยที่พี่เอ๋ยก่อนเลยเหมือนเดิม
คือถ้าเราประสบการณ์แข่งมันก็ยาวนะ
ยาวน่าจะยาว <laughs> ผมพี่เอ๋
จะให้เอา เออ
เอาแบบรอบไหนที่แบบผิดหวังแบบเสียใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะยาว
มันต้องมี
ผิดหวังเหรอครับ
ผมว่ามันต้องมีใช่
โอ้โหหลังๆก็ผิดหวังเยอะอยู่
<laughs> เอาประมาณนี้
เหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่าน่าจดจำใช่ไหมแบบเป็น pro player อะไร คือผมก็แข่งเกมมานานแล้วแต่รู้สึกว่า
อืม
Valorant เนี่ยเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จที่สุดละอันนี้ส่วนตัวของผมนะใครจะมอง
อืม
อืม
ไงก็แล้วแต่ผมประสบความสำเร็จกับตัวเองรู้สึกภูมิใจกับตัวเองว่าเรามาถึงจุดนี้ได้เราทำได้สักทีเราเป็นแชมป์อะไรเงี้ย ก็คือ Valorant นี่แหละ
อืม
แล้วเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่าผิดหวังที่สุดแบบแก้ไขไม่ได้แล้วก็คือ ตอนที่ผมเป็นโค้ชให้ Full Sense ผมรู้สึกว่าผมทำหน้าที่ตัวเองได้ไม่ดีพอ ทำให้น้องๆต้องแยกทางกันนะตอนนั้นที่ผมรู้สึกว่า
อืม อืม
นั่นเป็นน้องๆที่ผมเล่นมาด้วยตั้งแต่เกมนี้เปิดแล้วก็แบบ ทำทีมกันมาทำให้ผมประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าน้องๆเขาสำคัญแต่ผมดันทิ้งไป
อืม จอขวาไอ้ทิชชู่ไว้ทิชชู่ไว้ตรงนี้
แล้วก็ตอน แล้วก็
อ้าว
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ตอนที่ปั้นได้ออกทีมไปแล้วแล้วผมลงมาเป็น player ครั้งนั้นผมก็เต็มที่ครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ผมอยากจะไปยิงกับน้องผมอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายน้องเขาไม่ได้มาตามนัดอย่างที่ทุกคนน่าจะได้ทราบไป นั่นแหละครับ
อืม
รู้สึกว่ามันหมดโอกาสแล้วเพราะผมก็วางมือแล้วมันเหมือนเป็น
ผมหาที่
เฮ้ย
โอกาสสุดท้ายแล้ว
อืม
ยังไม่หมด
ยังอ่ะ พี่ยังอ๋อยัง
เออ
โอ้ผมลืม
<laughs> เออเออ
จะมีได้ไง
ยัง
โอ้
แต่
โถ่เอ้ย
เปรียบเปรยเปรียบเปรย ประมาณนั้นแต่ว่ายังไม่หมดอืม
เมื่อวานเพิ่งประกาศไปเอง 10 Z11
ช่องผมด่าผมได้นะซับผมด้วย
เออ
นะใครด่าแรง
เอ้ย
นะครับ
คอนเซปต์นี้ดี
ผมก็เชือดเหมือนกันนะ
คอนเซปต์นี้ดี
ผมก็เชือดทิ้งนะผมสู้นะ
อืมนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ หน้าตาดูสดชื่นทุกคนนะ
มาทำอะไรฮะ
ไม่ไม่น่าพี่บูแบบนะพี่
ครับผม6-5 เกมแล้วครับผมโทษที
อ๋อครับ
ครับผม
โอเคครับ
มันก็จะหน่วงหน่วงพี่เอ๋ยเปิดเสียงพี่
เปิดมายังอะครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมขับรถไปหาพี่เอ๋ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเซ็นให้แป๊บนึง
มายัง
มานี่มานี่
เอามาแล้วเหรอ
จริงพี่
เอาพูดจริงนะกูเห็นพูดอย่างนี้ทุกแมตช์
ทำไมคุณเก่งทำไมคุณไม่มาแข่งอะทำไมคุณไม่มาแข่งฮะคุณบูม
มึงพูดอย่างนี้ทุกด่านอ่ะ
ก็ผมพูดเก่งกว่าพี่ผมเลยมานั่งพูดเนี่ย
อ๋อ โอเคโอเค
โอเค นี่คุณกำลังจะบอกว่าบูรพากันไม่เป็นใช่ไหมถ้ากันเป็นคือมันได้เปรียบสุดๆ
อ๋อไม่ใช่
มันเด็กมาคนละรุ่นเด็กมาคนละรุ่น
ไม่มุมมองมันไม่เหมือนกัน
ก็ดูมันคนละเบอร์
ไม่ใช่
อันนี้พี่อาร์ตพี่บูรู้ได้ยังผมรวมทีมกับพี่เอ๋ยละ
เฮ้ย
รวมไป
ผมกำลังทำทีม
นี่
ทางที่ดีใช่ไหมฮะ
ขึ้นมาใหม่
มันคุณรวมมานี่คุณ
อันนี้รู้ข่าวยังว่าจะแตกแล้วเนี่ย
โอ้ยังไม่รู้เขายังไม่รู้
เอา
ไอ้
อ่ะรู้
ดีๆนี่
ผู้เล่นที่เราดึงมาเขาทีมเขา
รู้พี่รู้อันนี้รู้ละ
จะลงแล้วเนี่ย
จะไปแล้ว ทีมมันจะ
เออ
คุณปังคุณรวมมานี่คุณปังเลยนะผมบอกก่อนนะ
ไปแล้ว
หมายถึงว่าปังปังปังอ่ะปังปุริเย่เหรอฮะ
จริงๆ ปังพินาศครับผม
ปังปินาศ
คำถามต่อไปดีกว่าในสถานการณ์ปัจจุบันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะว่า X10 ทีมจากประเทศไทยของเราเนี่ยเป็น top 3 แน่ๆแล้ว
ครับ ครับ
เขาบอกขอ predict และเหตุผลแบบแน่นๆเลยว่าทีมไหนเอาแบบเจิมไปเลยนะว่าเป็นแคนดิเดตสัก3ทีมต่อ1คน
ครับ แคนดิเดตครับ
เอาแบบอันนี้คุณ
แปลว่าอะไรพี่
อาร์ตแคนดิเดตแปลว่าอะไรฮะ
แคนดิเดตเนี่ยนะครับผม
เออ
ครับผม
มันจะเป็นในส่วนของแบบว่าเหมือนแบบยกอ่ะสักสามคนอ่ะ
อ่ะฮะ
สาม
อ๋อ
เข้าเป้ามาสักสามคน
คน
สามคนนะโอ
เออ
ให้เลือกคนเหรอ
เค
นะ
พี่
ไม่ทีม
ถ้าเลือกคนนี่อาถนัดเลย
อ๋อทีม โอเค
3 ทีม
ยังไง
งั้นผม
เอา
ก็เหมือนแบบเฮ้ย
เลือกสามทีม
top เขาเอา
บูมก่อนเลย
สามทีมนี้มาแน่ท็อปที
top 3 เลย1 2 top three เลย
สามทีม
อ่ะพี่เอ๋ยก่อนพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยเลยพี่
เอ้าเอาโอเคโอเคพี่ก่อน คือสามทีมเลยนะครับเอาจริงนะตอนนี้ทัศนะผมเปลี่ยนทุกวันเลย
เป็นทุกวันเลยนะเมื่อกี้
มันรวมไงพี่
เพราะว่า
ผมตามคุณไปอ่ะผมตามคุณไปอ่ะ CBT อ่ะโอ้โห
เอาเขาไลน์มาบอกแล้วเก็บแผนไว้โชว์หน้าครับคือตอนแรกเคยเจอ
สูสีเลยนะ
CBT ไว้นะครับแต่ว่ามันโดนเหมือนกับ
ครับ
NXL คิดว่าจะเป็นอะไรนะ
อย่าเอา X10 มานะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งน่าจะเป็น Paper Rex ครับแล้วก็คิดว่าอีกทีมน่าจะเป็น Full Sense
เฮ้ยนี่คุณเอาใจคนไทยนี่ว่ะ
พอ ไม่ตอนแรกผมไม่มี Full Sense อันนี้พูดจริงถ้าฟังมาทุกวันไม่มี Full Sense สรุปผมไปทางไหนได้บ้างผม
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
ผมดูตามฟอร์มไงดูตามฟอร์ม
<laughs> คุณดูตามฟอร์นะเหมือน
สถิติ
CBT แหละ
แต่วันนี้
ของน้องบูมว่ามาบูม
ผมก็มี X10 อยู่แล้วใช่ไหมครับพอเขา top 3ไปแล้วก็
ครับ
ผมตอนแรกผมก็มอง CBT เหมือนพี่เอ๋ยนะเพราะรู้มาเหมือนพี่เอ๋ยเลยก็เราได้นั่งคุยกันได้นั่งฟังพี่เอ๋ยเนี่ยแหละ แต่ก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะเขาโดนแบบน่วมเลย
ครับ
แล้วผมก็เลยมองว่า NXL ที่เป็นคนที่ตัดเขาเนี่ย น่าจะเป็น1 ใน 3ได้เหมือนกัน แล้วก็มีฟูเซนด้วยนะครับ
อ่า
เพราะการยิงของฟูเซนผมก็รู้มาว่าจากแบบดูจาก
ครับ
leaderboard ใน rank นะ เขาติด leaderboard top 10อ่ะกัน4คนเลยนะครับ แต่อีกคนนึงไม่ค่อยได้เล่น ถ้าเล่นก็คงติดด้วยอะไรประมาณนี้
ผมไม่มีเลยไม่มีในหัวเลย
ไม่มีนะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
<laughs>
ไม่สักหน่อยพี่
นะครับผม
เออสักหน่อยเหรอ
เจิมสักหน่อยไหมเผื่อแบบน้องๆอยากรู้
ไม่เอาไม่เอาฮะไม่เอาดีกว่า
พี่อูคิดว่าทีมไทยจะได้ไปไหมไอร์แลนด์เนี่ยผมถามแค่นี้
อันนี้มึงโยนมีดเข้าหลังกูเลยนะ
เออ ดีดีพี่อันนี้
คุณโยนมีดเข้าหลังผมเลยนะฮะ
มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์ที่อูว่างั้นนะ
เอางี้แล้วกันมีเปอร์เซ็นต์แต่ต้อง top form จัดจัด
เออต้องครบทุกคนนะ5 คน
ต้องครบทุกคนใช่ต้องครบทุกคนนะจริงหรือไม่ฮะที่พี่อาร์ตเนี่ยหลังจากที่พากย์เสร็จไปเที่ยวทุกครั้ง
ไม่
<laughs> มา
ไป ไปร้านคาเฟ่ฮะคาเฟ่
ครับผม
อืม
คาเฟ่คาราโอเกะเหรอครับ
เอาครับ
ผมว่ากลับมาที่ข้อ 4ดีกว่านะ
ครับผม ครับผม แล้วเขาถามต่อว่าถ้ามีงานแลนเนี่ยสิ่งที่อยากให้มีคืออะไร
อ๋อพิตตี้เอ้ยไม่ใช่
บิตตี้
<laughs> แล้วตรงกันด้วยนะแล้วตรงกันด้วยนะโอ้โห ชัดเลยชัดเลยสองคนนี้
อาจจะมีพวกแบบ
น้องปั้นที่รักนะครับผม
อ่าครับครับ
อ่า
ก็บอกว่าพี่บูมเมื่อไหร่จะกลับมาแข่งครับอยากเจอรอบชิงฮะ
โอ้โห
โอ้ กลับมาแข่งครับแต่คิดว่าไม่น่าเจอกันรอบชิง
อ๋อ
ถ้ารอบชิ
<coughs>
ไม่แน่เหมือนกันอาจจะมาเจอช่วง
งอาจจะยากไปหน่อย
อ๋อ
แรกๆก่อนอะไรประมาณนี้
ถ้าแรกๆก็ได้ฟัดอยู่ครับผม
อืม
เอ้ยเอาแล้วได้ฟัดด้วย
พร้อมอยู่แล้วครับ คิดว่านำ 2-0เราจะพูดอะไรก็ได้ไม่ได้นะ
นะ เอ้ย
เอ้ย
บินไวเหมือนผีเสื้อต่อยหนักเหมือนผึ้งนะตรงนี้
เออ
เป็นแบบที่เราแบบ
ของ
น่าพอใจไหมของพี่บูมเอง
ยังไม่ผ่านนะครับสำหรับตัว entry
เอ้ย
โอ้
ตัวแรก
โห
เอาแล้ว
ยังมีพลาดได้เห็นนะครับเรื่องเช็คมุมผมสังเกตน้องตลอดไม่ต้องห่วงครับ
เอ้ย โอเคสังเกตตลอด
คือแล้วไปตักเตือนตลอดว่าเฮ้ยเองพลาดนะ
ก็คือมีจอแข่งเข้ามานี่คือนั่ง POV ดูเลยปฏิภาณ
อืม
กล้องเขาออกบ่อยกล้องเขาออกบ่อย
นี่คืออยู่ในกรอบเลย
แล้วอย่างน้องปฏิภาณครับจาก2เกมแรกแล้วกันนะครับนับเฉพาะ2เกมแรกในรอบชิงเนี่ยเต็ม10ได้กี่คะแนนครับ
เต็ม10อะครับได้สัก 7.5 แล้วกันครับ 7.5
ผมไม่คุยแล้วนะ
ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตช่วยชีวิตผมไว้นะฮะ
นั่นแหละครับผม
อ๋อ
ครับผมสามขาครับ
เอาจริงๆนะผมแบบ
มา Q&A ครับ
ผมพูดเลยนะพี่เอ๋ยเนี่ยอยู่ในกลุ่มเขานะครับเขาจะเดินอยู่ประมาณ2กลุ่มหลักๆคือกลุ่มเพื่อนผู้ชายเขากับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงฮะแล้วบอกเลยว่าเพื่อนผู้
อุ้ย
อืม
เขาแต่ละคนเนี่ยนะ ของดีทั้งนั้น นะครับผมคำถามแรกครับผมพี่เอ๋ยฮะทำไมพี่ถึงหล่อขนาดนี้แล้วมีผู้หญิงมาติดตรึมฮะ
อุ้ย
เฮ้ย ไอ
เฮ้ยจริงจริงจริงเด็กครับ
ไอ อันหลังก่อน อันหลังนี่ไม่มีครับผม ไม่มีนะฮะเอามาจากไหน
อ๋อ
พี่อย่าให้ผมพูดนะพี่อย่าให้ผมพูดนะ
ครับผม ไม่มีไม่มี
<laughs> พี่เอ๋ยหน้าแปลกๆครับพี่
<laughs> โอ้น่าเสียเลยนี่
หน้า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 ออกเลยนะพี่
คำถามวันหลัง
นั่นแหละครับคำถามที่2ฮะเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะผมอยากรู้ครับความคิดของพี่นะทั้งสองคนนะฮะอยากฟังของโจ๊กด้วยนะครับว่าผู้เล่นดีมทีม ในไทยถ้าจัด group up มา5คนจากทีมไหนก็ได้อยากเห็นหน้าตาเป็นยังไงครับโจ๊กก่อนแล้วกันให้พี่บูมกับพี่เอ๋ยคิดกันฮะ
คือ ถ้าให้ผมเนี่ยโอ้โหน่าจะยากเลยนะ
อะไรก่อน duelist ตัวเปิดเลยตัวเปิดอยากให้ใครฮะ
ยากเลย ตัวเปิดเลยก็คือถ้ามี dream team 5คนเนี่ยเอาจริงๆนะต้องมีละสแกรี่เนี่ยผมว่าเป็นคนที่ผมชื่นชอบเขาตั้งแต่ในการที่ผมบรรยายการแข่งขันเขาตั้งแต่ในช่วงแรกกันนะตั้งแต่ในตอนที่การแข่งขันที่เป็นระดับ
อืม อืม
First Strike ในตอนแรกเลยสำหรับคนนี้สแกรี่1 คนให้
อ่า
PTC คนผมจะให้จอห์นโอเซนอีกคนอะไรประมาณนี้แล้วก็น่าจะให้โซว่าเซนติเนลผมว่าน่าจะให้ทางฝั่งของฟ็อกเหมือนกันนะเพราะว่าฟ็อกก็ดูโดดเด่นเหมือนกันในสำหรับในการเล่นโซว่าแล้วก็เซนติเนลอีกคนนึงผมว่าชาร่าเหมือนกันเพราะว่าก็น่าจะโอเคนะสำหรับในการรีมิกแบบ5คนตรงนี้เข้ามา
อืม ครับ สามแล้วนะ อืม อืม
ผมมีก็มีสแกรี่อยู่แล้วครับสแกรี่นี่เป็นคนที่โดดเด่นทุกอย่าง
อ่า อืม
เป็น in-game leader ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งที่สุดตอนนี้
ครับ
แล้วก็มีน้องรักผมอยู่แล้วปฏิภาณเข้ามา แล้วก็มีทีเลอร์แฟมิลี่ครับ น้องผมอีกคนหนึ่ง
เอ้ย
Sentinel
แต่
ตัวละครลับ
อย่างทีเลิฟนะ
อัน นี้น้องผมแต่ไม่ค่อยรักคนนี้ผมไม่ค่อยรัก ผมก็ชื่นชอบสไตล์การเล่นฟอกเหมือนกัน
อ่า
ดูกวนๆดูซ่าๆสองดูนิดแล้วกัน เอาพี่จอนมาอีกคนหนึ่งจอน
โอ้โหจอนติดสองทีมแล้วนะพี่จอนติดสองทีม
โอเซน มือปืนมาเลย
ของพี่เอ๋ยครับพร้อมหรือยังฮะ
อ่ะพร้อมครับ
ว่ามาเลยครับของพี่เอ๋ยครับ
พี่อุ้ยก่อนเลยคนแรก
พี่ พี่บูสอง
เอาจะเอาฮาไหม
พี่บู
เอา
พี่
สอง
ฮาไหมเดี๋ยวจัดให้
อุ้ยนี่คืออย่างนี้อ่ะพี่อุ้ยอ่ะพี่อุ้ยนี่เปิด iPad เลยอย่างนี้เลย
เอา เอาฮาหรือจริงจังเดี๋ยวจัดให้ เอาจริงจังเอา
จริงจังก่อน
duelist ตัวเปิดเอาเป็นปฏิพันธ์ครับ
เฮ้ย
ครับผม
ครับผม แล้วก็ secondary duelist ครับ
อืม
ผมเองครับผม
เฮ้ย
นี่
เหลือเชื่อ
ไป
ดีดนิ้วรอเลย
ปฏิพันธ์กับจอห์นโดเซนปฏิพันธ์จอห์นโดเซน
อ่า
อ๋อ
อินตำแหน่ง initiator ให้เป็นฟ็อกแล้วกันครับ ฟ็อก
อืม
แล้วก็ smoke เป็นสแกรี่ครับ
โอ้ฮะ
แล้ว Sentinel ให้พีพีครับผมพีพีว่าโดส
โอ้
พีพีโอ้ยพีพีโอเวอร์โดส
ครับผม
ก็ฝากให้ทุกคนตามเชียร์คนไทยด้วยตอนนี้ คือค่อนข้างแน่นอนแล้วใช่ไหมว่าเป็นคนไทยได้ไปไอร์แลนด์แน่นอนก็ เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของ พวกเรานะคนไทยตัวแทนไป5คน
อืม
ถือว่าเป็นตัวแทนเลยแล้วกันของเกม Valorant ก็ฝากเชียร์ด้วยครับ
อ๋อเนี่ยแหละครับผมเนี่ยแหละแล้วจะฝากอะไรถึงทีมที่ได้ไปหรือเปล่าฮะ
อ๋อโอเค นั่นนะครับ อ๋อฝากอะไรถึงทีได้ไหมก็ดูแลสุขภาพครับอย่าให้มีอะไรเรื่องสุขภาพก่อนที่จะได้บินไปถึงตอนนี้สุขภาพสำคัญเรื่องฝีมือไม่ต้องพูดถึงครับเขาทำกันได้เต็มที่อยู่แล้ว
อ่า อืม อืม
ก็ ทำให้เต็มที่ครับผม เพื่อประเทศครับ เพื่อผลงาน เพื่อวงการสปอร์ตและบ้านเรา ครับ
อ่ะ
<laughs> ประมาณนี้เขาเรียกว่ามันเป็น
โอ้
ครับผม
สิ่งที่พวกเราเนี่ยเขาเรียกว่าโหยหาอะไรมาหลายๆหลายๆอย่างอยู่แล้วสำหรับในการแข่งขันที่มันเป็นระดับต้องบอกเลยว่าเป็น tier ใหญ่ๆเลยนะฮะก็ฝากด้วยนะครับผมนะสำหรับทุกคนเลยก็ติดตามเชียร์พวกเขาด้วยนะครับผมก็ขอบคุณพี่บูมแล้วก็พี่เอ๋ยมากๆนะฮะสำหรับในการทอล์กโชว์ตรงนี้นะครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เอ๋ยสวัสดีพี่บูมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ